สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีรีบูตเครื่องนะคะสำหรับ iPhone ที่เครื่องค้าง เครื่องเปิดไม่ติด เครื่องดับไปเฉยๆค่ะ ลองวิธีนี้เลยนะคะ อันดับแรกคือ กดปุ่ม Home ค้างไว้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่ม Power นะคะ จนกว่าสัญลักษณ์ Apple จะขึ้นค่ะ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ Apple ขึ้นแล้วนะคะ เราก็รอให้เครื่องเปิดขึ้นมาก่อนนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะค่ะ คือกดที่เครื่องไม่ได้ เปิดที่เครื่อง เปิด power ธรรมดาไม่ติดเลยอะค่ะ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เครื่องติดแล้ว เราก็ใส่รหัสเปิดเครื่องได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเครื่องมีการรีบูตขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วค่ะ เป็นเทคนิคที่เอาไว้ใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดเครื่องของใครเกิดแฮงขึ้นมาค่ะ